ว่าผมจะเล่นเป็นฆาตกรเนี่ย มันจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ถึงจะได้เป็นฆาตกรนะครับ มาดูกันฆาตกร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  เย้ฆาตกรก็เฮียแล้วเออจะร้องไห้ครับ เริ่มภารกิจกันเลย เราจะได้รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ใครจะเป็นฆาตกรหัวก่อนนะครับ น่าจะมุดหลุมได้นะครับฆาตกร เออฆาตกรพ่อมุดหลุมไม่ได้ <laughs> คนคอมเมนต์ด่าดีเนี่ยพูดงี้ <laughs> แล้วก็มาหมุนท่อ หมุน หมุนอ่ะอ่ะอ่ะ อ้าวได้แล้ว
อ๋อสามอัน โอเคสำเร็จแล้ว เอาเอา โอเคครับเต็ม
อะไรครับ อ่าตรงนี้อีกอันนึงเหรอ อ๋อไม่มีชี้ให้ว่าตรงนี้มีอันนึงอ้าวเข้าเข้าไม่ได้ <laughs> ต้องเดินอ้อมไปอ้อมไปครับอ้อมไป
Surprise, motherfucker.
อืม
เต็มครับ แถวนี้มีใครเป็นฆาตกรหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกวังเวงที่รู้ตูดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอ่อมันอะไรวะเนี่ย เออแล้วก็มีอันนี้ให้ดูโอ้มันเป็นมันเป็น ที่ให้ดูเฮ้ยเปิดประตู แล้วก็เข้ามา แล้วก็พ่นขี้ใส่ เอาเร็วเร็วเร็ว เราต้องการไปทำภารกิจต่อไปแล้ว
อุ้ยมันเงียบวังเวงมากเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าผี เปิด อ๋อต้องมาล้างตัวก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าห้องอันตรายเราจะต้องมาล้างตัวก่อน แล้วมันมีภารกิจอะไรทำเนี่ยอ่านไม่ออกอ่ะมันคือภารกิจอะไรวะ
เออนี่ไงเจอแล้วเออ แล้วกูต้องทำอะไรอ่ะอ๋ออ๋อสแกนสแกน เราไม่ใช่ horror นะครับเราไม่ใช่ horror ปิง โอเคนะครับผ่านแล้วอีกหนึ่ง แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อ เอออ่านไม่ออกเฮ้ย แต่ผมว่าจะผมจะผ่านแล้วเนี่ยแต่เฮ้ยสีฟ้า เฮ้ยทุกคนว่าสีฟ้าเป็นบ้าสีฟ้านี่ยืนอยู่ฝั่งรอบนี้บ่อยมากนะครับ ยืนตลอดอะ ระแวงนะระแวงสีฟ้าไปก่อนดีกว่านะ อ้าวแล้วทำไมเหมือนจะมีคนเล่นอยู่แค่นิดเดียว เฮ้ยมันใช่มันใช่คำพูดป่ะมันเป็นคำแปลนะครับว่าถ้าเวลาพูดแล้วมันจะแปลให้อัตโนมัตินะครับ ผมเห็นผม เห็น ผมเห็น เขา สีฟ้ากัน ฆ่าคน มั่วสีฟ้าก่อนเอาเฮ้ยแล้วมันมาโหวตกูแล้วเฮ้ย ไอ้เหี้ยจะต่อยหน้าโง่อย่างเงี้ย อ้าว fuck
วัน ไป เฮ้ยเฮีย หนึ่งรอบในสิบทีกูได้เป็นอ่ะเออเลยอ่ะ แปลกๆอ่ะ ว่าแล้ว ต้องมีได้เป็นบ้างแหละเว้ย กดทำไมนี่ เฮ้ย ผมจะรอฆ่าคนสักคน เฮ้ยเฮียเกือบกดฆ่าแล้วเมื่อกี้มือกับลั่น เฮีย เกือบแล้วกูเกือบแล้วสัตว์ เฮ้ย ถ้าเมื่อกี้ผมกดโดนนะ เฮ้ยผมฆ่าใครไม่ได้แล้วโอกาสนี้แบบ แทบไม่มีเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย Nope. ช่วยก่อนช่วยก่อน เฮ้ยช่วยก่อนเฮ้ย ยังไม่อยากแพ้เฮ้ย โอ้ยสุดยอด ผมเหลืออีกตั้งสิบเอ็ดกว่าวินั่นมีคนพบศพเลย เฮียกูจะทำอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น Green <laughs> What
ผม อยู่ที่อื่น ผม อยู่กับใครอ่ะ กับสีชมพูป่ะ ไม่ฆ่าใคร
Secret ไอ้แมวแต่มันจะชนะอยู่แล้วอ่ะขอนิดๆไม่ได้ไงวะเป็นฆาตกรแป๊บเดียวเองอะ มันพิมพ์อะไรวะอ่านไม่ออก Black Black เกิน เฮ้ยแบบทุกคน ต้องฝ่ายกูแล้วอ่ะ โอ้แคปเพล
No I'm I an imposter.
ยังไม่มีใครโดนครับ ยังไม่มีใครโดน แป๊บหนึ่งครับทุกคนครับ ยังไม่มีใครโดนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบฆ่าเลยให้เหลือสองคน แล้วผมจะคิวต่อเลยทีเดียว ทำภารกิจ ผมทำตัวน่าสงสัยประวันอ่ะผมวิ่งตามคนนั้นทีคนนี้ที <laughs> อยู่สามตัวทำไมอ่ะ มันเหลือกี่คนอ่ะ นี่ไง เดี๋ยวตามเรามานะเนียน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  เฮ้ย ทำเป็นกลัวทำเป็นกลัวก่อนทุกคน ไอ้ไอ้เหี้ยอย่างเนียนอ่ะ ไอ้เหี้ย แม่งเห็นกูหมดท้อง เฮ้ยกันทำไมอ่ะเนียนก่อนเนียนก่อนเนียนก่อน
อะไรอีกอะไรอีก กรีน เก้าหาผมอีกแล้วอ่ะ โปโต เก้าเก้าหา สีชมพู ผมเนี่ยผมอยู่กับคุณ ผมยังไม่กล้า เออเออใช่หรือเปล่า ทุกคน สีแดง หรือเปล่า
ตามผมได้ตามผมได้ผมไม่ฆ่าคุณผมไม่ฆ่าคุณ ผมไม่ฆ่าคุณผมไม่ฆ่าคุณ โอ้ยขำ โอ้ยเอ้ยทำไมมันตลกจังวะว่าเราแอบฆ่าคนได้มันมีความสุขอะแปลกๆโอ้ยอีกคนเดียวอะ อยู่ไหนวะ เอ้ยจะเจอก่อนแล้วเปิด เรียบร้อยสัตว์เลยเอ้า เหลือหนึ่งคนอ่ะ อ้าวไอ้ โอ้ยแล้วเหลือสีแดงเออสีแดงมันโหวตใครวะสีแดง สีเหลือง สี เออสีแดงเขายังอยู่นะครับแต่ไม่พูดอะไรเลย เป็นไงล่ะ เขาไม่โหวตใครด้วยสีแดงอะ <laughs> ก็ยังไม่มีใครเป็นก็แค่นั้น <laughs> เป็นอย่างคือเป็นน้ำดำเราเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันบั๊กทุกคนเกมทำเหี้ยอะไรไม่ดี ผมเป็นฆาตกรได้จนตอนสุดท้ายจนมันหลุดนะครับเกมมันค้างไปเลยเว้ย อย่างสุด
พอพอ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ